ในจังหวัดอุดรค่ะ นี่ในในเขตนี่ค่ะ เป็นบ้านยายเป็น ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ชาติรถพ่วงนวะสวัสดีค่ะเด้อค่ะแม่แป๋วรักทุกคนเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆขอให้มีความสุขความเจริญเด้อค่ะค่ะ เดี๋ยวนี้ดวงยายสิบอกเด้อกินยายกินไอเอฟกินอาหารเช้ากับเที่ยง <laughs> มันหมานเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆแวะมาทักทายยายเนาะให้กำลังใจยายขอบคุณหลายๆกับคนเฮาจังซั่นหลายแบบหลายอย่างเนาะค่ะเนาะคนเฮาก็ได้ก็ก็เฮ็ดให้เฮานิ่งขึ้นนะคะแต่ก่อนยาย <laughs> ความว่าอยากเห็นต้นมันเอามาปลูกบ่เหลือ <laughs> ก็เลยว่าเก็บเงินไว้แต่ซื้อด้วยมันกินโลดเนาะค่ะเนาะเฮาบ่ต้องปลูกให้กำลังใจยายยายก็ทำงานหนักมากแล้วก็กี่โมงแล้วคะที่ไทยกี่โมงเบิ่งก่อนเด้อให้ปังๆรวยๆมันๆ <laughs> กินอาหารเสริมครับจ้ะอาหารเสริมนี่แบบ <laughs> จ้าคือคือคือต้นไม้คันบ่เอาใจใส่มันก็บ่งามค่ะมันก็บ่ได้ผลก็มีมีเทื่อเดียวแล้วก็ยังบ่ทันได้มีอีกอยู่ <laughs> สงสัยอั่นสวรรค์เพิ่นอั่นส่งมาให้ยายผู้เดียวนี่ล่ะค่ะหวานแท้บ่แม่นหวานเด้ค่ะเว้าความจริงเด้ค่ะนี่ยายมีรักแรกพบอีหลีเกิดมามีนำเขาเทื่อหนึ่ง <laughs> แต่คิดพ้อมาทุกมื้อนี้ก็ก็ยังยิ้มยังแบบว่าเป็นได้ละแม่ก็อยู่อันยโสนั่นล่ะค่ะอยู่ยโสเพิ่นอยู่ค่ายบดินทร์ยโสนะคะลูกชายยายไปเฮ็ดงาน <laughs> โอ้แสดงว่ายายเก่งภาษาไทยอยู่ตัวซั่นนี่ <laughs> เดี๋ยวนี้ดวงยายยังกินข้าวแลง ยายบ่กินข้าวแลงค่ะยายกินไอเอฟสู้ๆนะคะไปเรียนบ้านใดเขาก็บ่อยากให้ไป <laughs> มันมึน <laughs> อันมียายผู้หนึ่งเนาะค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นเสียเลี้ยงคุ้มค่ะแต่ว่าคุมื้อนี้คนเฮาเขาเจ้าก็บ่กล้าขอเฮาเนาะค่ะแบบว่าหรือว่าเฮาเอามาปลูกไว้ในบ้านก็บ่จัก <laughs> สวัสดีนะวะสวัสดีชาติรถพ่วงบึงกาฬเด้อค่ะเด้อชาติรถพ่วงบึงกาฬหวานเจี๊ยบโดดีดงสวัสดีตอนนี้ไข้หวัดอันไข้หวัดที่คุณคุณยากำลังระบาดค่ะในบ้านในหมู่บ้านยาย <laughs> แต่ก่อนยายก็ปลูกข้างกำแพงเต็มเบิดล่ะค่ะผู้ใดอยากก็เก็บกินจั่งซั้นแต่ว่าคุมื้อนี้แนวมันก็มีไก่มีกาเนาะค่ะก็เอามาปลูกในบ้านเรา ออกมาเทื่อใดก็เป็นผู้ชายฮอดคนที่สามหยุดเลย <laughs> บ่ต้องเอาอีกคันเอาอีกสงสัยมีแต่ผู้ชายออกมาเนาะค่ะเนาะ จ้ะพ.ศ. สามแปดจ้ะ คือว่าลูกลูกชายน้อยยายอันเกิดปีสี่สาม จ้ะ เนื้อน้ำโตบ่ได้เป็นเพราะว่ายายเคยเป็นมาแล้วเทื่อหนึ่งค่ะรู้รู้ว่าอาการเป็นจั่งใด แต่ตอนนี้ก็บ่แล้วเราก็เป็นความสวยงามค่ะยายเข้าไปเบิ่งไลฟ์เลาแล้วก็เออ ความสวยงามค่ะ ติดใจอยู่กลับเข้ามาแต่สวนก็ยายสิจำเห็นหน้าคนที่ยายเคยรู้จักยายสิ คิด ผู้ใดน้อผู้ใดน้อ <laughs> จนมาฮอดบ้านค่ะลางเทื่อคักอีหลีแหละค่ะอยู่ในหมู่บ้านยายทุกมื้อ เพราะว่าเด็กน้อยผู้ใหญ่คือจั่งยายเป็นนี่ก็ไคแหน่แต่ว่าเรือนอยู่ในเรือนนี่มีคนเดียวแบบว่ายายสิซื้อท่อปูนนะคะ ซื้อท่อปูนมายายเรียงไว้แล้วก็ เป็นกล่องโฟม จ้ะ อันเว้าให้หมู่ฟังหมู่ยังว่ามันแม่นอยู่ติรักแรกพบมันมีมีค่ะมี มีจนได้ลูกสามคนล่ะค่ะสำหรับยายไม่ไปกว่านี้ดอก ย่างจากจุดที่พ่อแม่เฮาพาอยู่มาฮอดนี่ก็ว่ารู้สึกว่าไกลเติบ ชาติรถพ่วงนี่อยู่จังหวัดบึงกาฬเลยบ่ค่ะนี่อยู่ใกล้ๆกับยายตัวนี้ยายอยู่อุดรเนาะค่ะเนาะ โดดดีดงสวัสดีครับผมว่ายายอยู่ยายอยู่กับพ่ออันของลูกนี่สิบปีได้ลูกสามคนบ่เคยเถียงกันจักเทื่อ คันยายรู้ว่าเพิ่นคู่มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ลูกแฮ่งมีแต่ผู้ชายแต่ว่ายายก็ไปพ้อ พ่อผู้หนึ่งที่เพิ่นแนะแนวแนวแนวทางให้ลูกยายยายก็เลยอยากถามว่าตอนนี้อั่นอยู่อยู่เบตงหรือว่าอยู่อุบลค่ะ ค่ะพ่อไสวแหม เพราะว่ายายเบิ่งคือจั่งดอก เราปลูกบ่เก่ง สิ่งที่ยายถนัดก็คือยางกับปาล์มกับข้าวล่ะค่ะพอแล้วอันอื่นซื้อกินเอา <laughs> ปลงได้บ่หรือว่าจั่งใดยายก็บ่รู้คือกัน แต่ก่อนยายสิเป็นโอ๊ยจริงจังกับชีวิตแบบว่า เสียงหัวเราะนั่นล่ะค่ะ <laughs> เว้าแต่เพิ่นเจ้าของ <laughs> ป้ามิ่นบอกอั่นสวัสดีโดดดีดงเด้อค่ะป้ามิ่นบอกสวัสดีถือว่าโชคดีอยู่เป็น เจ้านายเจ้าของ มื้อใดเมื่อยก็เป็นเถ้าแก่โลดบ่เฮ็ด <laughs> พูดถึงว่าอั่นเฮามาเฮ็ดอันนี้เนาะค่ะ อั่นบ่รู้ว่าหมู่เป็นจั่งใดเนาะค่ะแต่ว่ายายนี่รู้สึก รู้สึกนี่โอ้งาม เป็นหอมเป็นพวกอั่น อัน ใบผักชีอัน อยู่บ่ <laughs> เพราะว่าหยังขอให้ปังๆนะคะคุณยายเช่นกันค่ะเช่นกันหนูน้ำก็คือกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> เขาปลูกเองนี่อยากใส่ปุ๋ยแบบใดก็ได้เนาะค่ะป้ามินขอตัวไปก่อนนะคะขอบคุณหลายๆค่ะป้ามิน จักแล้วก็ขึ้นฮอดแม่ค่ะได้ยินบ่แม่น้องเบส เออยายขึ้นฮอดเด้อห้ามเซาห้ามหนี <laughs> เป็นบ้านคาทอลิกหมู่บ้านเดียวในจังหวัดอุดรค่ะนี่ในในเขตนี่ค่ะ เป็นบ้านยายเป็นหกโมง หกโมงสี่สิบเก้าค่ะ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที สวัยมาแล้วพศสามแปดจ้ะ คือว่าลูกลูกชายน้อยยายอันเกิดปีที่สาม จ้ะ ค่ะ อย่าอย่าเว้าคือยายไล่เถอะยายไล่นี่ดาวมีไว้เบิ่งค่ะ กับบ่ได้อันนั้นเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่าไปบอกยายว่า นี่ล่ะนี่ล่ะพ่อของลูกกำลังย่างมา <laughs> ความรู้สึกจักจักเขาสิเว้านำใจยายเนาะมื้อนี้เนาะโอ้ยหมู่ก็บ่จักสิเว้าเด้ค่ะ จักสิเว้าอีหยังจักสิโซอีหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายก็บ่ทันฮอดสองเดือนเนาะค่ะเนาะประมาณเดือนกว่าๆนี่ล่ะค่ะ ดาวมีไปเบิ่ง ขอตัวไปรอดต่อครับย่านหลงลม <laughs> ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคนสวยขอบคุณหลายๆคันอยู่ออกมาเทื่อใดก็เปลี่ยนผู้ชายฮอดคนที่สามหยุดเลย <laughs> บ่ต้องเอาอีกคันเอาอีกสงสัยมีแต่ผู้ชายออกมาเนาะค่ะเนาะ ได้ไม่แป๋ว ยี่สิบสามทำกัน แต่ผู้บอกยายลูกชายยายมีแต่ผู้ใหญ่ แม่แป๋วค่ะ อย่าอย่าเว้าคือยายไล่เถอะยายไล่นี่ดาวมีไว้เบิ่งค่ะ กับบ่ได้อันนั้นเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่าไปเรียนพูดถึงว่าอั่นเฮามาเฮ็ดอันนี้เนาะค่ะ อันบ่รู้ว่าหมู่เป็นจั่งใดเนาะค่ะแต่ว่ายายนี่รู้สึก รู้สึก โซก่อนนอนโซเลก่อนนอน พอได้เวลานำเพิ่น ก็บ่เฮาซื้อกินดอกค่ะอันใดก็ได้เนาะ มีมีปลูกเองอันไข่แหน่แม่นบักนาวเด้อค่ะปลูกจั่งใดมันก็เป็นหมาก <laughs> ขอตัวไปรอดต่อครับย่านหลงลม <laughs> ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคนสวยขอบคุณหลายๆคันผลมา ได้แต่ดาวค่ะได้แต่ดาวบ่ทันได้ตังค์ <laughs> สีของคนเลี้ยงลูกแบบ ก็คือว่าล่ะเนาะชีวิตมันก็มีอันนี้ลูกยายนี่โอ้สุดยอด อมตะ ก็สร้างก็ตาม บ่แม่นก็สร้างอิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะ บ่บ่ได้บ่จริงจังบ่อิหยังคือแต่ใบไม้ร่วงอ๋อ ฤดูใบไม้ร่วงจ้ะ อืม ก็ดีเนาะค่ะเนาะได้ไหมอืม สมัยเรียนหนังสือยายอยู่อ่าโปรแกรมภาษาค่ะ ภาษาศิลป์ เด็กเห็นไปติดไผเนาะค่ะ ให้มันสิ้นสุดอยู่นี่ แต่ว่าอันมือ มือมือเว้นนั่น ดี ตอนนี้ก็กำลังอันซ้ำอันผักหนามไว้ว่าสิปลูกมื้ออื่นนี่ล่ะค่ะคันคันฝนบ่ตก ก็คือว่ากิน กินอาหารให้เป็นยาค่ะบ่อยากกินยาเป็นอาหาร <laughs> จ้ะประมาณนั้นจั่งใด ยุคกาฬสินธุ์ติ อืม นึกนึกว่าแม่นเห็นใหญ่คือกันกับเลี้ยงลูก ลูกชายยายมักสิเว้าตลอดว่าแม่ระหว่างลูกกับกกยางแม่ฮักไผ <laughs> ไปเดินทางไปในทางที่ดีทางที่ถูกก็เลย ก็เลยเป็น เฮ็ดให้ยายบ่ได้อุกอั่งเอานำลูกค่ะ คือว่าลูกนี่เป็นสิ่งบรรเทาใจให้เราดีที่สุดเนาะค่ะแม่แป๋วเนาะ คือยายคือกันเดะ